สัตว์ประหลาดล็อกเนสไม่ได้มาจากสกอตแลนด์ กลับกลายเป็นว่าสิ่งมีชีวิตในชีวิตจริงนี้เคยอาศัยอยู่ในน่านน้ำอันหนาวเหน็บของทวีปแอนตาร์กติกาเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน ในปี สองพันสิบเก้า นักวิจัยได้ค้นพบฟอสซิลของสัตว์เลื้อยคลานทะเลยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าเนสซี มันน่ากลัวมาก โดยมีความยาวได้ถึง สิบเอ็ด เมตร และมีคอขนาดใหญ่คล้ายยีราฟ นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักประมาณ สิบห้า ตัน ซึ่งเท่ากับขนาดของช้าง สาม ตัว สัตว์ขนาดใหญ่ชนิดต่อไปในวิดีโอของเราคือแพนกวิน ผมรู้ว่าแพนกวินไม่ใช่สัตว์ที่คุณจะเรียกว่าตัวใหญ่ แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบสิ่งที่คิดว่าอาจจะเป็นแพนกวินที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา โคมิมาโนฟอร์ด อี ซี เชื่อกันว่านกยักษ์เหล่านี้เคยอาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์เมื่อประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน และมันตัวใหญ่มาก โดยมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งใหญ่กว่าแพนกวินจักรพรรดิถึง ห้า เท่า ซึ่งถือเป็นเพนกวินที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ตอนนี้เรามาเปลี่ยนจากสัตว์ขนาดใหญ่เป็นสัตว์ขนาดเล็กกันบ้างดีกว่า นี่คือ บีแมนเฟรชมิที ลิงยักษ์ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สิบสอง ล้านปีก่อนในบริเวณที่ปัจจุบันคือประเทศเยอรมนี สัตว์ชนิดนี้พิเศษมาก เพราะเป็นเอฟที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา และเมื่อผมบอกว่าเล็ก ผมหมายถึงแบบนั้นจริงๆ สัตว์โบราณเหล่านี้มีน้ำหนักเพียง สิบ กิโลกรัมเท่านั้น พวกมันแทบจะตัวไม่ใหญ่ไปกว่าแมวอ้วนๆเลย หากคุณคิดว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กไม่น่ากลัว ลองมาพบกับแมงมุมทารันทูล่าสีน้ำเงินไฟฟ้าดูสิ แมงมุมสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบในป่าชายเลนของประเทศไทย มีสีน้ำเงินไฟฟ้าที่สวยงามราวกับหลุดออกมาจากโลกอื่น สีสันที่สดใสของมันไม่ได้มาจากเม็ดสี แต่เกิดจากโครงสร้างขนที่มีลักษณะพิเศษซึ่งสะท้อนแสงสีน้ำเงิน ทำให้แมงมุมดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ตอนนี้เรากำลังไปไกลขึ้นเรื่อยๆ โดยดำดิ่งสู่ความลึกที่มืดสนิทและเย็นเยือก ที่ความลึกราว หกร้อยสิบ เมตรในทะเลอันดามัน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฉลามผีสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งพวกเขาตั้งชื่อให้ว่า คิเมราสุภาเพ รูปร่างหน้าตาของพวกมันเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ พวกมันมีร่างกายที่เงา ซีเซียว มีริ้วบนร่างกายเหมือนขนนก และมีดวงตาขนาดใหญ่น่าขนลุก ฉลามผี จริงๆแล้วไม่ใช่ฉลาม แต่เป็นญาติกัน โดยแยกออกมาจากญาติของมันเมื่อประมาณ สี่ร้อย ล้านปีก่อน ข่าวดีก็คือพวกมันไม่ได้น่ากลัวมากนัก เพราะมีขนาดใหญ่กว่ากล่องรองเท้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณคงคิดว่าเราไม่น่าเจอสิ่งมีชีวิตที่แปลกกว่านี้ได้อีก แต่จริงๆแล้วเราได้พบกับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกโบราณจากบราซิล ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเคโรไซ สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์คล้ายจระเข้ที่เพิ่งค้นพบนี้มีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิกเมื่อกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อน ด้วยความยาวเกือบ สาม เมตร มันมีขากรรไกรที่แข็งแรงคล้ายกับจระเข้ในปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตนี้รอดชีวิตมาได้ เพราะมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมาบนโลก เมื่อปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามดูป่าฝนอเมซอนที่หนาทึบในเวลากลางคืน และพบแมงมุมสีส้มรูปร่างแปลกที่ดูเหมือนสวมรองเท้าบูทสีดำ ไม่นานนัก ทีมวิจัยก็ค้นพบว่ามันเป็นแมงมุมปูยักษ์สายพันธุ์ใหม่ และไม่ พวกมันไม่ได้ดูเหมือนปูเลย แมงมุมชนิดนี้ได้รับชื่อเนื่องจากพวกมันเกาะอยู่บนต้นไม้ และกางขาออกด้านข้างเหมือนกับปู คุณรู้ไหมสัตว์ที่ถูกค้นพบใหม่บางสายพันธุ์ได้รับการตั้งชื่อตามคนดัง อย่างเช่นแฮร์ริสันฟอร์ด ตำนานแห่งฮอลลีวูด ถูกนำไปตั้งชื่อให้งูทีแฮร์ริสันฟอร์ด ซึ่งถูกค้นพบในเปรู ถูกตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่ดาราดังจากบทบาทอินเดียนาโจนส์ ซึ่งเป็นนักโบราณคดีที่ได้ชื่อว่ากลัวงู งูสายพันธุ์ใหม่นี้มีขนาดค่อนข้างเล็ก โดยมีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งต่างจากงูที่ได้เห็นในภาพยนตร์ นอกจากนี้มีแรมโฟเลียนปรินซีไอ กิ้งก่าแคระสายพันธุ์ใหม่ขนาดเล็กจากแทนซาเนีย ซึ่งตั้งชื่อตามนักร้องแรปและกวีชาวสหรัฐ ปรินซ์อี เขาได้รับเกียรตินี้เพราะผลงานของเขาสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลก งูกินหอยทากดิคาปริโอก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถูกตั้งชื่อตามคนดัง ซึ่งมันอาศัยอยู่ในพุ่มไม้ของป่าปานามา อิเมลินดิคาปริโอ มีความยาวประมาณ สามสิบแปด เซนติเมตร และมักจะนอนบนใบปาล์มเพื่อหาหอยทากและทากในตอนกลางคืน ดวงตาที่กลมโตของมันดูเหมือนถ่านที่เรืองแสงและน่ากลัวเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้ว สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ค่อนข้างชิล แม้จะรู้สึกถูกคุกคาม แต่มันก็ไม่ฉก เพียงแค่ขดตัวรอบหัวและส่งกลิ่นเหม็นออกมา ตอนนี้มีบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นอีก นั่นก็คือเวโนมิอุส ทอมฮาร์ดีไอ ชื่อนี้คุ้นๆไหม ใช่แล้ว แมงมุมสายพันธุ์ใหม่นี้ได้รับการตั้งชื่อตามตัวละครเวนอมของมาเวล ซึ่งรับบทโดยทอมฮาร์ดี และทั้งหมดนี้ก็เพราะจุดสีดำบนหน้าท้องของแมงมุมที่ทำให้บรรดานักวิจัยนึกถึงแอนตี้ฮีโร่ชื่อดังตัวนี้ แมงมุมสายพันธุ์นี้ส่วนใหญ่พบในออสเตรเลียตอนกลางคืน โดยอยู่บนใยที่ประณีตในบริเวณป่าใกล้ชายฝั่ง เมื่อถูกรบกวน แมงมุมที่น่าขนลุกเหล่านี้มักจะซ่อนตัวอยู่ในโพรงที่ระโยงไปด้วยเส้นใยตามกิ่งไม้ เรามีบางอย่างสำหรับแฟนๆ The Lord of the Ring ด้วย ในน่านน้ำอันกว้างใหญ่และอบอุ่นของแม่น้ำอเมซอน นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบปลาปะคูสายพันธุ์ใหม่ ปลาชนิดนี้เป็นญาติกับปิรันย่าที่น่ากลัว โดยกินพืชเป็นอาหารและมีฟันเหมือนมนุษย์ มันได้รับการตั้งชื่อว่าไมโลพลาสตอรอน เพราะมีสัญลักษณ์สีดำแนวตั้งขนาดใหญ่ที่ด้านข้าง ซึ่งทำให้บรรดานักวิจัยนึกถึงสัญลักษณ์ดวงตาที่ลุกเป็นไฟของซารอน ตัวร้ายจากนิยายมหากาพย์ของโทคิน เดี๋ยว นั่นคาปิบาร่าสีน้ำตาลหรือสุนัขป่ากันแน่ จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งคู่ นี่คือกวางแคระที่เพิ่งถูกค้นพบ สัตว์ตัวเล็กนี้มีขนาดเท่ากับสุนัขพันธุ์บาสเซตเฮาด์วิ่งวุ่นไปมาในป่าของเปรู ด้วยดวงตาที่โต ลำตัวม่อต้อ และขาที่สั้น ทำให้สัตว์ตัวนี้ดูน่ารักสุดๆ กวางน้อยน่ารักตัวนี้เป็นสัตว์ที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ สิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกตัวนี้เราเชื่อกันว่ามีลักษณะเหมือนสัตว์ร้ายห้าฟัน ฟอสซิลของมันซึ่งพบในปาตาโกเนียของชิลีแสดงให้เห็นว่ามันมีชีวิตอยู่ในยุคไดโนเสาร์เมื่อประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านปีก่อน การค้นพบนี้เป็นเพียงหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่บ่งชี้ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้อพยพมาในบริเวณนั้นของอเมริกาใต้ก่อนหน้าที่เราคิดไว้มาก เราเดินทางออกจากป่าในอเมริกาใต้ไปยังทะเลทรายในออสเตรเลีย และพบกับกิ้งก่ามังกรทราย ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าซิโนโฟรัสทยาคพาดด้วยสีทรายและลำตัวที่ยาวและผอมของมัน กิ้งก่ามังกรทรายตัวนี้ดูราวกับเป็นดาราในภาพยนตร์เรื่องดูน กิ้งก่ามังกรทรายตัวนี้ถูกค้นพบเมื่อปีที่แล้ว และเข้ากันได้อย่างลงตัวกับผืนทรายร้อนในทะเลทรายเกรทวิกตอเรียทางตอนใต้ของออสเตรเลีย เป็นเวลานานกว่า สิบ ปี มีสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาขนาดใหญ่ซ่อนตัวจากนักวิทยาศาสตร์ที่กล้าเสี่ยงเข้าไปในภูเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน แต่คราวนี้ถูกเจอแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสาม กลุ่มนักวิทยาศาสตร์สามารถถ่ายภาพกบเจ็ดตัวที่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่รู้จักได้สำเร็จ พวกมันเป็นที่รู้จักว่าเป็นกบส่งกลิ่นเลื่อยชาน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่โตเต็มวัยยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร และมีตุ่มเล็กๆทั่วร่างกายสีเขียวเหมือนหญ้านอกชายฝั่งของประเทศชิลี เมื่อไม่นานมานี้ เราได้พบภูเขาใต้ทะเลที่มีความสูงเกือบสี่เท่าของตึกเบิร์จคาลิฟา ภูเขาใต้ทะเลมักเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่สวยงาม เช่นสวนฟองน้ำและปะการังโบราณ แต่ภูเขาใต้ทะเลของชิลีแห่งนี้ ยังซ่อนสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดสปาเกตตี้บินได้ไว้ด้วย มันคือหมึกสายพันธุ์หายากที่มีหนวดยาวคล้ายเส้นก๋วยเตี๋ยว ทำให้ดูเหมือนพาสต้าใต้น้ำ สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้มีความยาวมากกว่า สี่สิบ เมตร เมื่อรวมหนวดเข้าไปด้วย ไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ดำดิ่งลงไปในน่านน้ำเย็นของคาบสมุทรแอนตาร์กติกา และพวกเขาคิดว่าได้พบปลามังกรธรรมดาตัวหนึ่งว่ายผ่านไป แต่มันมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับปลาตัวนี้ ปรากฏว่าปลานี้มีลายเป็นแถบแนวตั้งสีเข้มสองแถบตามลำตัวที่เพรียวบาง นั่นเป็นตอนที่พวกเขาตระหนักว่ากำลังได้เห็นสายพันธุ์ใหม่ นั่นก็คือปลามังกรลายแถบ จากสัตว์ทะเลประหลาดสู่สัตว์ทะเลน่ารัก ในปี สองพันสิบเจ็ด ชาวท้องถิ่นได้ดำน้ำใกล้เกาะคุเมะในญี่ปุ่น แล้วเจอเข้ากับเพรียงโครงกระดูกแพนด้าทะเล สัตว์ทะเลลึกประหลาดนี้ดึงดูดผู้คนได้อย่างรวดเร็วด้วยรูปลักษณ์ของมัน เนื่องจากจุดสีดำของมันดูเหมือนดวงตาและหูของหมีแพนด้ามากๆ อย่างน้อยถ้าคุณจินตนาการล้ำเลิศอะนะ สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดนี้กรองน้ำเพื่อจับอาหาร และเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจถึงความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทร